สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ มาพบกับครูแป้งนะคะ ครูมาลินีศรีทับทิม ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง ต้นไม้ช่วยลดภาวะโลกร้อนค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาเรียนรู้จุดประสงค์การเรียนรู้ ในเรื่องนี้กันก่อน ข้อแรกเลยเนี่ยนักเรียนต้องบอกสาเหตุที่เกิดภาวะโลกร้อน แล้วก็วิธีที่ ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้นะคะ ข้อที่2นักเรียนต้องประดิษฐ์สิ่งของจาก วัสดุเหลือใช้ได้นะคะ และข้อสุดท้าย นักเรียนต้องมีความใฝ่เรียนรู้ แล้วก็ มุ่งมั่นในการทำงานค่ะ ค่ะต่อไปทบทวนบทเรียนจากชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เราเรียนกันในเรื่องการบำรุงรักษาพืชใช่ไหมคะ การบำรุงรักษาพืชเนี่ยก็มีด้วยกัน3ข้อหลักๆก็คือ 1. รดน้ำ 2. พรวนดิน แล้วก็ข้อสุดท้ายคือใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ยังมี เราต้อง ดูแลต้นพืชของเราไม่ให้วัชพืชหรือศัตรูพืชมา รบกวนนะคะ ต่อไปเราก็ จะไปเริ่มเรียนรู้ในเรื่องต้นไม้ช่วยลดภาวะโลกร้อน กันเลยค่ะ
ต้นไม้ช่วยลดภาวะโลกร้อน
จากครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้วิธีการบำรุงพืชกันไปแล้วนะคะ น้องๆยังจำกันได้ไหมคะ เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะ ว่าวิธีการบำรุงพืชมีอะไรบ้าง วิธีการบำรุงพืชได้แก่ การรดน้ำ การพรวนดิน ใส่ปุ๋ย และกำจัดวัชพืช ถ้าน้องๆทำครบตาม4ข้อนี้ ต้นไม้ของน้องๆก็จะเจริญเติบโตสวยงามค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน ในสัปดาห์นี้ที่โรงเรียนของเรามีกิจกรรมสัปดาห์ปลูกต้นไม้นะคะ เราทุกคนจะได้ปลูกต้นไม้กันคนละต้นค่ะ เด็กๆชอบปลูกต้นไม้กันหรือเปล่าเอ่ย พลอยชอบปลูกต้นไม้ค่ะ แต่พลอยอยากทราบว่าทำไมเราถึงต้องปลูกต้นไม้ด้วยล่ะคะครู เราปลูกต้นไม้เพื่อเป็นการลดภาวะโลกร้อนไงคะพลอย แล้วภาวะโลกร้อนคืออะไรเหรอคะครู ภาวะโลกร้อน การที่อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นจากภาวะเรือนกระจก ซึ่งมีต้นเหตุจากการที่มนุษย์เพิ่มปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ โดยแก๊สเรือนกระจกจะเก็บความร้อนจากดวงอาทิตย์ไว้ ไม่ให้สะท้อนออกนอกผิวโลก จึงทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น
หากน้องๆยังนึกภาพไม่ออกว่าภาวะเรือนกระจกนั้นทำให้โลกร้อนขึ้นได้อย่างไร เราไปทำการทดลองกันดีกว่าค่ะ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
กิจกรรมนี้มีชื่อว่ากล่องไหนร้อนกว่ากัน อุปกรณ์ที่น้องๆต้องเตรียมได้แก่ กล่องกระดาษ2ใบ เทอร์โมมิเตอร์2อัน พลาสติกใส นาฬิกา และดินค่ะ
เอาละค่ะน้องๆ ครบ1ชั่วโมงแล้ว น้องๆคิดว่าอุณหภูมิของอากาศที่อยู่ในกล่องแต่ละใบ จะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เรามาดูผลการทดลองกันดีกว่าค่ะ จากผลการทดลอง อากาศภายในกล่องใบที่1ที่มีพลาสติกใสปิดไว้ อุณหภูมิที่อ่านได้จากเทอร์โมมิเตอร์ จะสูงกว่าอุณหภูมิของอากาศภายในกล่องใบที่2ที่ไม่มีพลาสติกปิดไว้ค่ะ เราจะสรุปผลการทดลองได้ว่า เมื่อกล่องทั้งสองใบได้รับความร้อน พลาสติกที่ใช้ปิดกล่องใบที่1จะกักเก็บความร้อนไว้ ไม่ให้ออกไปจากกล่อง จึงทำให้กล่องใบที่1ร้อนกว่า หรือมีอุณหภูมิสูงกว่ากล่องใบที่2นั่นเองค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆลองช่วยกันคิดสิคะว่าหากเราทำการทดลองต่อไปเรื่อยๆ โดยใช้พลาสติกปิดกล่องใบที่1เพิ่มอีกหลายๆชั้น ให้หนาขึ้นหนาขึ้น น้องๆคิดว่าผลที่ได้จะเป็นอย่างไรคะ น้องๆลองคิดตามนะคะ ในขณะที่กล่องได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์อยู่ตลอด อากาศในกล่องก็จะยิ่งร้อนมากขึ้นมากขึ้น แต่ความร้อนภายในกล่อง กลับถูกระบายออกไปข้างนอกได้เพียงเล็กน้อยหรือไม่สามารถระบายได้เลย เพราะเราใช้พลาสติกปิดกล่องใบที่1เพิ่มขึ้นอีกหลายๆชั้น ให้หนาขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ยิ่งกักเก็บความร้อนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ดังนั้นอากาศภายในกล่องก็ยิ่งร้อนขึ้นร้อนขึ้น เหมือนโลกของเราที่ร้อนขึ้นทุกวัน เพราะถูกห่อหุ้มด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มมากขึ้นยังไงล่ะคะ น่ากลัวจังเลยนะคะ
เมื่อทราบแล้วว่าภาวะเรือนกระจกนั้นส่งผลให้โลกร้อนขึ้น น้องๆสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าแล้วเจ้าภาวะเรือนกระจกนั้นเกิดจากอะไร สาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก หรือภาวะโลกร้อนมากที่สุด ก็มาจากการใช้พลังงานอย่างเกินความจำเป็น ซึ่งมาจากการกระทำของมนุษย์อย่างเรานั่นเองค่ะ เช่น การใช้ไฟฟ้าอย่างฟุ่มเฟือย เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน เนื่องจากต้องอาศัยการเผาไหม้เชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งก่อให้เกิดมลพิษ ยิ่งน้องๆใช้ไฟฟ้ามาก ก็ยิ่งก่อให้เกิดมลพิษที่เพิ่มภาวะเรือนกระจกแก่โลกมากขึ้นไปด้วย มลพิษจากการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการขนส่ง และการปล่อยควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้น แล้วภาวะโลกร้อนมันส่งผลกระทบที่น่ากลัวอย่างไรต่อพวกเราบ้างน่ะล่ะคะ ภาวะโลกร้อนจะส่งผลให้สภาพอากาศแปรปรวน ฝนฟ้าไม่ตกตามฤดูกาล อากาศหนาวและร้อนผิดปกติ และอากาศที่ร้อนขึ้นนี่เอง ส่งผลให้น้ำแข็งบริเวณขั้วโลกเหนือละลาย และทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นจากการละลายของน้ำแข็ง พื้นดินที่มีอยู่แค่1 ใน 4ส่วนของโลก ก็จะถูกปกคลุมด้วยพื้นน้ำที่มีอยู่ถึง3 ใน 4ส่วนของโลก ทำให้เกิดน้ำท่วมค่ะ ผู้คนต้องอพยพย้ายถิ่น ขาดที่ดินทำมาหากิน ขาดอาหารและที่อยู่อาศัย และสิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็จะล้มตายในที่สุดค่ะ เมื่อน้องๆเห็นผลกระทบที่ร้ายแรงของภาวะโลกร้อนกันแล้ว เรามาช่วยโลกของเราด้วยสองมือเล็กๆของน้องๆกันเถอะค่ะ ตามไปดูกันนะคะ ว่าเพื่อนๆของเรามีวิธีลดโลกร้อนอย่างไรกันบ้าง
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ลูกโลก วันนี้พี่จะพาน้องๆมาดูเพื่อนๆที่โรงเรียนตัวอย่าง พวกเขากำลังช่วยกันลดโลกร้อน โดยวิธีต่างๆครับ เราไปเริ่มกันที่วิธีของเพื่อนๆที่กำลังเดินมากันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับน้องคนเก่ง พี่อยากทราบว่า น้องมีวิธีช่วยลดโลกร้อนยังไงบ้างครับ
หนูชวนเพื่อนๆที่บ้านอยู่ซอยเดียวกัน นั่งรถคุณแม่มาเรียนด้วยกันทุกเช้า เพื่อประหยัดน้ำมันค่ะ
ผมปั่นจักรยานมาโรงเรียนทุกเช้า เพื่อลดควันรถยนต์บนท้องถนนครับ
ดูเพื่อนอีกสองคนที่กำลังเดินมาสิครับ ถือถุงผ้ากับสะพายกระติกน้ำกันมา น่ารักเชียว เราไปดูกันดีกว่า ว่าพวกเขาช่วยลดโลกร้อนด้วยวิธีใด
ลดการใช้ถุงพลาสติก และหันมาใช้ถุงผ้าใส่อาหารกลางวัน มาทานที่โรงเรียนแทนค่ะ
ผมใช้กระติกน้ำและแก้วน้ำส่วนตัว เพื่อช่วยลดการใช้ขวด แก้วพลาสติกครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามเด็กเล่นครับ เพื่อนๆคนเก่งกำลังทำอะไรกันอยู่นะ
ผมประดิษฐ์ของเล่นโดยนำของที่ใช้แล้ว เช่นขวดน้ำพลาสติก หรือแก้วน้ำพลาสติกกลับมาใช้ซ้ำให้เกิดประโยชน์ เพื่อลดขยะและยังประหยัดเงินค่าของเล่นอีกด้วยครับ
หนูเลือกกระดาษที่ใช้แล้วมาวาดรูปและระบายสี เพื่อช่วยลดปริมาณการใช้กระดาษและลดการตัดต้นไม้ด้วยค่ะ
แล้วเพื่อนๆที่อยู่หน้าห้องน้ำเขาทำอะไรกันอยู่นะ
ผมกำลังเดินปิดไฟห้องน้ำชาย ที่เพื่อนๆคนอื่นเปิดทิ้งไว้ครับ เพราะคุณครูสอนให้ปิดไฟทุกครั้งหลังใช้งาน เพื่อช่วยกันประหยัดไฟครับ
วันนี้เป็นเวรของหนูที่ต้องเดินตรวจห้องน้ำหญิงค่ะ มีคนลืมปิดน้ำ หนูเลยต้องเดินดูเพื่อปิดให้หมดค่ะ จะได้ช่วยกันประหยัดน้ำ ส่วนเวลาอยู่ที่บ้าน หนูก็จะปิดน้ำทุกครั้งหลังใช้เสร็จค่ะ
เพื่อนๆคนเก่งของเราเขามารวมตัวทำอะไรกันที่หลังโรงเรียนล่ะเนี่ย
ทุกๆสัปดาห์ พวกเราจะมารวมตัวกัน และช่วยกันปลูกต้นไม้ที่สวนหลังโรงเรียนค่ะ การปลูกต้นไม้สามารถช่วยลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะต้นไม้จะดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ในการสร้างอาหาร ยิ่งถ้าเราปลูกต้นไม้มากๆ ก็จะยิ่งช่วยลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลกได้ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากได้รู้จักวิธีช่วยลดโลกร้อน จากเพื่อนๆคนเก่งของเรากันไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ พี่ลูกโลกมั่นใจว่า ถ้าน้องๆทุกคนช่วยกันปฏิบัติ ก็จะช่วยโลกของเราได้มากเลยล่ะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
เรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่าน้องๆมีความเข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนมากแค่ไหน เริ่มจากข้อแรก การเปิดไฟและทีวีทิ้งไว้ขณะนอนหลับ ถือเป็นการกระทำที่ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนค่ะ เนื่องจากการใช้ไฟฟ้าอย่างฟุ่มเฟือยนั้น ต้องอาศัยการเผาไหม้เชื้อเพลิง ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งก่อให้เกิดมลพิษ ยิ่งน้องๆใช้ไฟมาก ก็ยิ่งก่อให้เกิดมลพิษที่เพิ่มภาวะเรือนกระจกแก่โลกมากขึ้นไปด้วยค่ะ
การเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ในขณะที่เราแปรงฟันนั้น ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะว่ากว่าที่เราจะได้น้ำสะอาดๆมาใช้นั้น ต้องใช้พลังงานมากมายไปกับขั้นตอนในการผลิต และถ้าเราเปิดน้ำทิ้งไว้ก็จะเป็นการสิ้นเปลืองน้ำไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นการประหยัดน้ำก็จะเป็นส่วนช่วยในการลดภาวะโลกร้อนค่ะ
การปลูกต้นไม้หรือการดูแลรักษาไม่ตัดไม้ทำลายป่านั้น ถือเป็นการกระทำที่ช่วยลดภาวะโลกร้อนค่ะ ยิ่งเรามีต้นไม้เยอะๆ ต้นไม้ก็ช่วยดูดซับก๊าซที่ก่อให้เกิดเรือนกระจกได้มากค่ะ
การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ถือว่าเป็นการช่วยลดปริมาณขยะจากพลาสติก และช่วยลดการเผาไหม้ที่ก่อให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนค่ะ การตัดไม้ทำลายป่าเป็นการกระทำที่จะทำให้โลกร้อนมากขึ้น เพราะต้นไม้จะช่วยดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้โลกร้อนไปใช้ในการสร้างอาหาร ยิ่งถ้าเราปลูกต้นไม้มากๆ ก็จะช่วยลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลกได้ค่ะ
เมื่อน้องๆทราบถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน และผลกระทบที่น่ากลัวแล้ว ก็อย่าลืมช่วยกันปกป้องโลกนะคะ และหากวันหยุดนี้น้องๆคนไหนไปช่วยที่บ้านจ่ายตลาด อย่าลืมเตือนสมาชิกที่บ้าน ให้ถือถุงผ้าลดโลกร้อนไปจ่ายตลาดกัน แทนการใช้ถุงพลาสติกกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
คลิปวิดีโอก็จบลงไปแล้วนะคะในเรื่อง ต้นไม้ช่วยลดภาวะโลกร้อนนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องสุดท้ายในบทที่2เรื่องชีวิตพืชนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมีงาน อยู่2อย่างด้วยกันก็คือ 1 ให้นักเรียนสร้างสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้แล้วก็ส่งรูปภาพ ในขณะที่นักเรียนทำ1รูป รูปภาพที่นักเรียนถือ ผลงานสิ่งประดิษฐ์1รูปแล้วก็รูปภาพสิ่งประดิษฐ์นักเรียน1รูปนะคะมาให้ครูใน อัลบั้มในไลน์กลุ่มนะคะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายบท ใน Google Form ในลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะคะอันนี้เป็นแบบทดสอบท้ายบทเกี่ยวกับเรื่องชีวิตพืชทั้งหมดเลยนะคะ ถ้านักเรียน ยังไม่มั่นใจนะคะให้นักเรียนกลับไปทบทวนคลิปวิดีโอ ที่ผ่านมาก่อนนะคะแล้วเข้าไปทำ ข้อสอบนะคะซึ่งข้อสอบเนี่ย ทำได้คนละ1ครั้ง โดยคุณครูจะยึด ครั้งที่นักเรียนทำครั้งแรกเลยนะคะไม่ต้องส่งอะไรกลับมาให้คุณครูนะคะนักเรียนเดี๋ยวคุณครู ไปเปิดในอีเมลเองนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ในสัปดาห์หน้าเราจะขึ้นบทใหม่กันแล้วนะคะ ในเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรา ไปรู้ในสัปดาห์หน้าเลยในสัปดาห์นี้เนี่ย ให้นักเรียนทำงานส่งให้ครบนะคะ สำหรับใครที่สร้างสิ่งประดิษฐ์ไว้เมื่อ สัปดาห์วิทยาศาสตร์ก็สามารถนำมาส่งในสัปดาห์นี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ